เนี่ย นกมันเกิดอย่างนี้น้องกีฬา นกปิ๊ดจิหลิว เฝ้าดูอยู่นี่ กลัวก็แมวหรอก มันบินไม่แกว่นตอนแม่มันป้อนเสร็จอะ มอกบินปีกไม่แข็งหล่นลงมา กลัวแมวติกัดเอาอะ คงจะต้องเอาเลี้ยงฟูมฟักก่อน
มันอยู่สูงจะแพงค่ะ
ฮะ ตอนมันบินอะ ตอนมันจากรังอะ นะ ห่วงตรงนั้นแหละ
มันอยู่ต่ำแมว
ฮะ หมายถึงว่าต่ำสูงนี่เฮาไม่อ่านละ เฮาอ่านตอนมันพาลูกมันบินอะ แบบมันบินยังไม่เก่งนะ สัญชาตญาณมันจะต้องแม่มันจะพาบิน แล้วตัวลูกมันจะบินทิทักทิเทียอย่างที่มันอยู่บ้านอ้ายนะ มันก็ออกบิน แล้วแมวไล่ติได้ป้องมันไว้อะ จนมันปีกแข็ง แล้วให้แม่มันพาไป เอาจนมันแข็งแรงอะ มันจะตายกับแมวกับแมงอื่นก็ตอนมันบินไม่แข็งนั่นแหละ ตอนมันโตยอะ ตอนตอยแม่มันนะ อันตราย แต่ตอนมันทำฮังนี่มันถึงปลอดภัยอยู่แล้ว มันต้องอยู่สูงแหละ สัญชาตญาณสัตว์ แต่จุดอันตรายคือตอนที่มันฝึกพาลูกบินแหละ อันตรายสุด แมวก็จะจ้องอะ เห็นไหม ถ้าเสียงนกบินเดือดสนั่นนะ แมวมันรู้ของมันนะ แน่จะกดตะกบอะ ไอ้สังเกตมานักต่อนักละ ก็เคยเลี้ยงมาบ่อยละ ผมเมื่อก่อนนี้เลี้ยงจนปล่อยได้นะ นกปิ๊ดอ่ะ ไอ้เลี้ยงอ่ะ เลี้ยงเชื่องแล้วปล่อยออกกรงแล้วดีดนิ้วอ่ะ มันกลับมาเองเลย เนี่ยว่าเอาตัวนี้เลี้ยงอยู่นี่ แต่ขอเอาเลี้ยง เพราะห่างวงการมานาน เอาไว้เลี้ยงแบบให้ผ่อนคลายอ่ะ เดี๋ยวได้ขอเลี้ยงเด้อ เดี๋ยวแน่ดูอยู่ เพราะว่าถ้าเฮาไม่ดูตอนมันบินจากรังมันอะ แมวจะติเอา เฮาเลี้ยงฟูมฟักมันแข็งแรงแล้ว มันแข็งแรงว่าเฮาก็ปล่อยไปก็ได้ เห็นไหม นั่นคือเหตุผล คือช่วยมันในระดับหนึ่ง เนี่ย เฝ้าดูอยู่นี่ แม่มันอยู่ในหังนี้ เนี่ยเอาหน่วยผลไม้มาให้มันใกล้ๆมันก็จิกเอานะ ไอ้สังเกตดูจิกเอาปุ๊บมันก็บินเข้าเลย คือมันเนี่ยเอาห้อยฮั่น คือไม่ให้มันไปเซาะไก่ แดดเปรี้ยงๆนี่เจ้าตัวคนสวย <laughs> สาวกีฬาได้ยินแต่เสียง สาวกีฬาคนงาม ขอถ่ายเอาหน่อย เดี๋ยวเพิ่นว่าเอ๊ะอัดคลิปแล้วไม่เห็นเจ้าตัว สวยหรือเปล่าสวยจริงๆเจ้าตัวเพิ่นสวย สวยยังไม่พอจิตใจดีด้วย ร้อนเนาะวันนี้เนาะ สุดๆเลยนี่
หยุดหลายวันวันพุธมาทำงานขี้ข้าขึ้นยากขนาดนั้น
แม่นแม่น
หยุดหลายวันเลย
อีกหน่อยเดือนนี้ซ้ำหยุดหลายวัน
เดี๋ยววันที่20ไป
ขัดตะเลิกเยอะ
วันวิสา
หน่อยก็วันวิสาขะ เดี๋ยวถ้ามันนั่นจะขอเลี้ยงเด้อ
เอาเลยค่ะเอาเลย
จะเลี้ยงแบบฟูมฟักมันก่อนเพราะกรงเขาก็มี
เอาเลยค่ะน้องเขาตึงบัดได้นี่มา
แม่น เคยเลี้ยงไงเมื่อก่อนนี่ เอาไปเลี้ยงฟูมฟักก่อนเดี๋ยวถ้ามันแข็งแรงค่อยปล่อยไป แดดเปรี้ยงๆเลย ปลายเมษาต้นพฤษภา ย่างเข้าฤดูหนาวครับ